สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับศูนย์เมตตา เนอร์สซิ่งแคร์ นะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มาส่งเคสเปิดใหม่นะคะ ที่หน้ามหาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ แล้วก็ที่เคส ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ตอนนี้ส่งวันนี้กำลังมาส่งเคสแรกนะคะ เดี๋ยวให้ น้องแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญนะคะ วันนี้มารับเคสที่บางแคค่ะ เป็นเคสธรรมดาค่ะ เป็น พี เอ็น จบจากมพายัพค่ะ
ค่ะเรทเงินเดือนเท่าไหร่คะลูก
เรทเงินเดือนสองหมื่นค่ะ
วันหยุด
วันหยุดหนึ่งพันค่ะ
ค่าอาหาร
ค่าอาหารหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รู้จักศูนย์เมตตาได้ยังไงคะลูก
เอ่อมีเพื่อนแนะนำมาค่ะ
ค่ะ มีเพื่อนที่มหาลัยมพายัพที่ที่เดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มาทำงานกับแม่เมี่ยงนะคะ แนะนำเพื่อนๆมาหลายคนเลยนะคะ ก็ศูนย์เมตตานะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ก็รู้สึกเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม มั่นใจไหมลูกมาอยู่กับศูนย์เมตตา
โอเคเลยค่ะ รู้สึกแบบดีมากค่ะ เหมือนกับว่าให้โอกาสเยอะอะค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีนะลูกนะ ยินดีก็นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการนะคะ พนักงานดูแลผู้ป่วยเรามีทุกระดับนะคะ มีทั้ง caregiver มีน้องบริบาล แล้วก็มีน้อง เอ็น เอ แล้วก็น้อง พี เอ็น น้อง อาร์ เอ็น นะคะ เรามีบริการทุกระดับประทับใจนะคะ พนักงานดูแลผู้ป่วย แล้วก็พนักงานดูแล พี่เลี้ยงเด็กเล็กนะคะ เรามีบริการนะคะ หากครั้งเดียวจบรับเงินตรงจากนายจ้างนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปทำสัญญาจ้างก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ